อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้ร้านตักนมนะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับเช็คอินนะฮะวันนี้นะครับลดไปเลยนะครับห้าบาทไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่นะครับลดเลยนะครับห้าบาท เช็คอินวันนี้นะฮะไม่ว่าจะมาเป็นแก๊งมาเป็นกลุ่มหรือว่าจะมาเป็นเดี่ยวนะครับก็ลดให้ได้ทุกคนเลยนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับร้านนมนะฮะร้านตักนมน้อยๆนะฮะกลางซอยแจ้งยี่สิบหกนะครับสวัสดีครับ
ก็ไม่เคยเลยที่จะพบใครแบบเธอที่ทำให้ฉันนั้นรัก ทั้งที่เธอไม่เคยมีใครข้างในที่ผ่านมาทำให้ฉันได้พา เรื่องที่เธอไม่ยอมเป็นให้ใครแต่ยอมเธอมันคงเป็นเพราะรัก และเป็นเธอที่เดินเข้ามาทำฉันนั้นรักหมดหัวใจ
รู้และฉันก็เพิ่งเข้าใจ ว่าความรักเป็นไง ก็ไม่เคยได้เรียนรู้แล้วเมื่อฉันนั้นได้พบเธอ มันทำให้ฉันละเมอ เรียกว่ารักได้ใช่ไหม ก็เพิ่งจะรู้ว่าฉันรักเธอ
รักเธอที่สุด
รักรักเธอคนดีที่หนึ่งเลย
แล้วเธอน่ะรู้อะไรไหมเอ่ย
Now I'm falling in love. I think I love you.
เป็นอะไรที่ใช่เธอ คนที่ทำเราละลาย คนที่ทำ